สวัสดีพี่น้องป้องปาย ผู้ทุกคน ที่เข้ามา ชมช่องฟรีสไตล์ Channel ช่องน้อยๆ มีสาระแนวค่อยมีสาระปานใดก็มี ช่องน้อยๆ บ่ค่อยมีสาระว่าติ นะพะนะ สำหรับคลิปนี้ก็มาพ้อกันอีกคือเก่าเด้อพี่น้องป้องปาย FC ทั้งหลาย ต่างประเทศหลายประเทศ สำหรับมื้อนี้ก็พบพ้อกัน มื้อนี้พามาเบิ่ง มากินหมากเล็บแมวเด้อพี่น้อง เก็บหมากเล็บแมว หลังจากมื้อก่อน 2-3 มื้อที่แล้ว หมากเล็บแมวยังบ่ทันสุก มื้อนี้สุกแล้ว ของแซ่บสมัยโบราณเด้พี่น้องป้องปาย แต่พ่อแต่แม่พากิน ดำๆ นี่ชื่อว่าสุกแล้วเด้อนี่ นี่เขาเรียกว่าหมากเล็บแมวเด้อ ว่า สมๆ จังเลย สมๆ คล้ายๆ หมากพุทราหรือว่าหมากทัน ตระกูลเดียวกันกับหมากพุทราหรือว่าหมากทัน ลักษณะใบคล้ายๆ กัน หมากก็คล้ายๆ กัน มีหนามคือกัน พุทราน้อยหรือว่าหมากทันน้อยก็ว่าได้ พ่อแต่แม่เอิ้นว่าหมากเล็บแมว อันนี้น่าจะเป็นพันธุ์น้อย หน่วยเล็กนิดเดียว มีอีกพันธุ์ใหญ่ มีหมากใหญ่กว่านี้อยู่ เป็นพันธุ์น้อยๆ เก็บหมากเล็บแมวก็ระวังเด้อ ระวังมือเด้อ หนามหลายๆ เด้อ หนามคมปานเล็บแมวเด้อนี่ สมชื่อว่าหมากเล็บแมวเด้อนี่ ใครจะกินหมากเล็บแมวนำ มาเด้อ มาเด้อ สุกแล้ว สุกแล้ว มื้อนี้สุกแล้ว รสชาติสิส้มๆ จักหน่อย ตามลำห้วยลำฮ่อง ไฮ่ทุ่งนาจะมีหมากเล็บแมว หมากไม้ดึกดำบรรพ์เด้อนี่ ซุมื้อเด็กน้อยบ่ค่อยฮู้เด้หมากเล็บแมว ฮู้แต่หมากแอปเปิ้ล หมากสาลี่ มังคุด ละมุด ลำไย เปียงมะไฟ ไชโยโหเหี่ยวเนี่ยมันฮู้ หมากเล็บแมวมันบ่ฮู้ดอกเด็กน้อยคุมื้อนี้ หมากมันสุกก็มี เขียวๆ อยู่นี่ นี่คือหมากเล็บแมวเด้อพี่น้อง หวานสมๆ ของกินเล่น เก่ากินกับเขาแล้วมันแสบหลาย คือหมากเล็บแมวเด้อพี่น้อง นี่ภาพบรรยากาศ เลาะทงเลาะทาหาเก็บหมากเล็บแมว ไม่แต่ปูแต่ยา จะดึกดำบรรไปได้เนี่ย คือเหมือนเก็บหาบ่เห็นเลยหมากเล็บแมว จะมาคนอื่นป้าแทนเบิดแล้ว บรรยากาศหมากเล็บแมวโอ้ยน้ำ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 ก่อนน้ำก่อน โอ้ยเนาะ สมๆนิดนึง ให้ก็ไม่ดีดเขียวอยู่ หมากเล็บแมวก็ได้วะ มันใกล้ๆกันใกล้ๆ สุกแล้วเด้อพี่น้องฟ้องไป หมากเล็บแมวหมากเล็บแมว พอนะพอนะพอนะ ก็เก็บทีละหมากเลยจะไปกำหูดเด้ เมื่อซอยไว้ได้ ถึงน้ำมันเกลือแมวเกาะ หลังจากเกี่ยวเขาออกแล้วได้ตะตอเฟือง คือบ่สดชื่นมันมีชีวิตชีวาเนาะบัดนี้ คือตอนเขาเขียวๆตอนท่วงเขาสีทอง เนี่ยมันสดชื่นตา สบายอกสบายใจ ตอนนี้เหลือแต่ตอเฟืองแล้วพี่น้องเอ้ย จากทุ่งร่องท่องเหลือแต่ไปทุ่งตอเฟืองแล้ว ทุ่งนาเปลี่ยนไป ฟังนี่บ่ได้เก็บเฟือง จะฟังนี่เพิ่นเก็บเฟืองฟังนี่ จะพาเบิ่งก่อนเฟืองเด้อพี่น้องผู้ชม อันนี้คือก่อนเฟือง ทันสมัยคู่มือนี่ ใส่รถดูดเอาเลย ใส่รถดูดดูดดูดมัดเอง มัดให้พร้อมเรียบร้อย เสียกในหล่อนมัดอย่างดี เก็บไม้ง่วยกล้วยยามแลง ไปปลูกเฮ็ดเฟืองก็ดีคือกัน สมัยใหม่ซุมื้อนี้เขาใส่รถ ดูดเฟือง เฟืองก้อนจำหน่าย ไปขายฮอดเฟืองในทุกมื้อนี่ ค่าบริการเขามาดูดก็เขาคิดก้อนละ 18 บาท เด้อพี่น้องท่านผู้ชม นะ กองเฟือง กองก้อนเฟือง เขาขายก็ขายก้อนละ 30 บาท ค่าดูด 18 บาทต่อก้อน เฮ็ดเฟืองก้อน ยาวประมาณเมตรหนึ่ง กว้าง 50 เซน 30-40 เซน แต่ว่าหนักขนาด แต่ละก้อนหนักๆ ขนาดเลย 10 กิโลขึ้นนะ แต่หนูมารูดีแต่ในฮูนี่ มีขี้ดีด ขี้ลอ ขี้โปม หนูไฮ่หนูนา เขาอยู่ในกองเฟืองเนาะพี่น้อง กองปลาย อัดแน่นดีขนาดเลย สำหรับเฟืองก้อน ค่าอัดก้อนละ 18 บาท เหลือทางบน ทางอื่นคิดราคาจั่งใดก็บ่รู้คือกันเด้อ ว่าบางก้อนบางรถมันก็เฮ็ดก้อนใหญ่ก้อนน้อยบ่เท่ากัน แต่นี่ความประมาณเนี้ยยาวเมตรหนึ่ง หนาประมาณ 30-40 เซน คิดค่าดูดก้อนละ 18 บาท แต่ถ้าเพิ่นขายก็ขายละก้อนละ 30 บาทเด้อนี่ สำหรับเฟืองก้อน เฟืองก้อนร้อนๆ นี่เขาเบิ่งเฟืองก้อน หม่องนี้เพิ่นตัด เพิ่นดูดเฟืองไปแล้วนี่ ยังแต่ตอนิดนึง ยังปันใด ฝั่งนี้ดูดเฟืองแล้ว ดูดเอาเฟือง ขายได้ฮอดเฟืองทุกมื้อนี่ ก้อนละ 30 บาท 30 บาท ทันสมัยคักคือเหมือนกันเลย เฟืองก็มีรถดูด รถมัดให้พร้อม นี่เชือกเพิ่นมัด แบบเหนียวแบบแน่นเป็นไนลอน สีส้มๆ นั่นคือเฟืองก้อนเด้อพี่น้อง ชมบรรยากาศทุ่งนา หลังฤดูเก็บเกี่ยวเรียบร้อยแล้ว มื้อนี้ขี้ฟ้ามีจักหน่อย อากาศร้อนเป่าขึ้นอีกแล้ว ประมาณวันที่15ฮอด17เด้อพี่น้องป้องไป ทั่วประเทศไทยคาดว่าจะมีฝนอีก ความกดอากาศสูงจะลงมาอีกระลอกใหม่15ฮอด17จะมีฝนระยะแรกต่อไปกะ อุณหภูมิจะลดลง ความหนาวเย็นจะมาเยือนอีกครั้ง โดยเฉพาะภาคเหนือภาคอีสาน บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนมื้อนี้ ท้องฟ้าบ่ปลอดโปร่งปานใด ท้องฟ้าสวยงาม เป็นสีฟ้าๆสีคล้ำๆจักหน่อย ประกอบด้วยเป็นเมฆดำทะมึนทะมึน คือฝนแต่ฝนตก สำหรับช่วงนี้ก็เกี่ยวข้าวเบิดทุกหม่องทุกบ่อนแล้ว เสร็จ 100% แล้วสำหรับเกี่ยวข้าว ยังแต่มันสำปะหลัง บรรยากาศท้องฟ้าสีแหล่ๆสีคล้ำๆ เราชมทุ่ง ยามเย็นๆพี่น้องป้องปาย บรรยากาศทุ่งนาอีสานบ้านเฮา อยู่ต่างประเทศเด้อทั้ง นอร์เวย์ฟินแลนด์อเมริกาเยอรมัน ฝรั่งเศส สวีดอกสวีเดน ผมจะพาไปเบิ่งบรรยากาศ ทุ่งไร่ทุ่งนาทางอีสานบ้านเฮา ยามมื้อแลงๆยามอากาศเย็นๆหลังฤดูเก็บเกี่ยวข้าวเรียบร้อย เหลือแต่ต่อเฟือง กะ ไก่ห้อยไก่ฮ้อง ก็ปลูกผักปลูก ถั่วบักแตง ได้กินได้ขายสำหรับพี่น้องป้องปาย วิถีอีสานบ้านเฮา ก้อนละ30 30เสียหลายบาทอยู่ดอก รับก้อนเฟือง ค่า จ้างเขาอัดก้อนละ18 บาท ใส่รถอัด เก็บไว้ให้งัวให้ควายกินยามแลง จักหน่อยนี่ งัวควายมีหญ้ากินแล้ว หากินเฟืองอย่างเดียว ไปกินหน้าฝน บรรยากาศตรงไร่ตรงนา มีแต่กองเฟือง ผลิตกองเฟือง กองพี้ก็ว่าที่ดูดเฟือง บรรยากาศยามมื้อแลงใกล้สิตกดิน ใกล้ค่ำยามสนธยา บรรยากาศธรรมชาติ ธรรมชาติ ตามท่งไร่ท่งนา อีสานบ้านเฮาเด้อพี่น้องป้องปาย ใบมันก็เหี่ยวแห้งเบิดแล้ว ใกล้จะพอเอาหัวแล้ว มันสำปะหลัง ใบเหลืองใบหล่นไปแล้ว ประมาณต้นเดือนมกรา มกรา กุมภา พอเอาหัวแล้ว มันสำปะหลัง ลำน้อยๆ แต่หัวใหญ่ๆ อากาศฟ้าเมฆฟ้าหลายหลายนะ แต่ฝนตก อันนี้ฮ้อนๆ เอาจักหน่อยเด้อพี่น้อง เอาชมท่งชมท่า ชมป่ามัน ยามบรรยากาศเย็นๆ ตะเว็นจะตกดิน ป่ามันสำปะหลัง